จางอ๊กจองตำนานรักคู่บัลลังก์ EP 24 ตอนจบ ต่อจาก EP 23 เชซุกวอนมาฟ้องร้องฮีบิน ข้อหาริษยาสาปแช่ง และนี่คือหลักฐานของการสาปแช่งเพคะ ถ้านั่นคือหลักฐานของการสาปแช่ง แล้วแท่นบูชาล่ะ อยู่ที่ไหน ฝั่งตะวันตกในตำหนักชเวซอนดัง น่าจะยังตั้งอยู่นะเพคะ ซุกวอน นี่จะรับผิดชอบคำพูดตัวเองหรือไม่ เพคะฝ่าบาท หากที่นั่นไม่มีแท่นบูชา เจ้าจะไม่ใช่แค่ถูกขับไล่ออกจากวังเท่านั้น เจ้าจะต้องโทษประหารด้วย พระอาญามิพ้นเกล้าเชซุกวอนยิ้มได้น่าตบมาก ตัดภาพมาที่ตำหนักชเวซอนดัง ที่ตอนนี้ก็กำลังเก็บกวาดแท่นบูชาอยู่ทำการเก็บให้เรียบร้อยอย่าให้เหลือร่องรอยเชียวนะ เพคะ พระสนม เสด็จกลับเถอะเพคะ ก็ดีข้าจะได้แวะไปหาลูกยุนหน่อย งานเข้าฝ่าบาทเสด็จแล้ว พระเอกรีบเดินเข้ามาเห็นภาพตรงหน้าถึงกับตาค้างฝ่าบาทเสด็จทำไมหรือเพคะ โปรดทอดพระเนตรเพคะ ทั้งหมดนี่แหละคือหลักฐาน หลักฐานอะไรฝ่าบาทสิ่งนี้คือ พระเอกไม่ฟังเดินเข้าไปดูแท่นบูชาใกล้ๆ ฮีบิน บอกข้ามาสิ เจ้าจะตั้งแท่นบูชาเพื่อสาปแช่งพระมเหสีหรือยังไง บอกมา ฝ่าบาท หม่อมฉันไม่ทราบว่าฝ่าบาททรงสงสัยในสิ่งใดอยู่ แต่หม่อมฉันทำไปเพราะรัชทายาทป่วยเป็นฝีดาษพอได้ยินว่าหากเซ่นไหว้ต่อพระมเหสีอินคองก็จะช่วยให้รัชทายาทดีขึ้น หม่อมฉันจึงจัดแท่นบูชาขึ้นมาได้โปรดพิจารณาด้วยเพคะ ไม่ใช่ความจริงเพคะ ไม่ใช่สวดต่อพระมเหสีอินคอง แต่เป็นการสาปแช่งมเหสีอินฮอน และนี่คือหลักฐานเพคะ ไม่จริงเพคะฝ่าบาท สุกวานทำไมเจ้าต้องใส่ร้ายข้าด้วยล่ะ ไม่ว่ายังไง การจัดตั้งแท่นบูชา ถือเป็นการผิดต่อธรรมเนียมปราชญ์ของโชซอน แถมยังสาปแช่งมเหสียิ่งเป็นความผิดในโทษฐานเป็นกบฏ กระหม่อมคิดว่าพระสนมควรได้รับโทษอย่างหนัก ฮีบินจะถูกกักตัวเอาไว้ในชเวซอนดัง ส่วนเรื่องสาปแช่งมเหสีข้าจะสืบสวนหาความจริงเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด ยกเว้นฮีบิน ให้จับนางในทุกคนที่อยู่ในนี้ไปพะยะค่ะฝ่าบาทฮอนมูรับคำสั่งฝ่าบาทนางเอกทำอะไรไม่ได้เลย พระสนม พระสนม ออมสังกุง และนางในถูกลากตัวไป ณ ลานสอบสวน พวกข้ารับใช้ของนางเอกถูกทรมานเพื่อสอบสวนหาความจริง โดยคิมมันกี ต้องให้ข้าแล่เนื้อพวกเจ้าออกมาเป็นชิ้นๆ ถึงจะสารภาพใช่ไหม ถึงจะถามอีกกี่ร้อยครั้งคำตอบก็คือเพื่อให้รัชทายาทหายประชวรเราถึงได้ทำพิธีกันข้าเพียงแค่สวดมนต์อ้อนวอนต่อพระมเหสีอินคองเพื่อรัชทายาทเท่านั้น หุบปากทำอะไรกันอยู่ทรมานพวกนางต่อไปจนกว่าจะรับสารภาพ ออมสังกุงก็ยังเถียงแทนนางเอก พระสนมฮีบินไม่ได้ทรงทำผิดใดๆเลย ตัดภาพมาที่ห้องประชุมขุนนาง บางก็ไม่อยากจะเชื่อว่านางเอกจะทำถึงขั้นนี้ แต่ขุนนางตะวันตกนั้นเต็มที่อยู่แล้ว พระนางช่างชั่วร้ายยิ่งนักที่สาปแช่งมารดาแห่งโชซอน ไม่ใช่แค่โทษริษยา แต่เป็นความผิดขั้นมหันต์เลย เราต้องรับมือกับเรื่องนี้อย่างใจเย็นที่สุด แค่ปลดพระสนมเป็นสามัญชนคงไม่พอ ต้องทำให้นางถูกประทานความตายให้ได้ ฮะ ประทานความตายอย่างนั้นเหรอ แล้วเจ้าจะให้นางอยู่ในวังหลวงอีกหรือยังไงกันเล่า นางจัดฉากเรื่องวางยาพิษ แถมยังสาปแช่งพระมเหสีอีก ความผิดนี้สมควรจะได้รับความตายเท่านั้น ตัดภาพมาที่ตำหนักของนางเอก พระสนมจะเสด็จออกนอกชวีซอนดังไม่ได้นะพะยะค่ะ แต่ข้ามีเรื่องต้องทูลต่อฝ่าบาท ให้ข้าเข้าเฝ้าฝ่าบาทเถอะ ไม่เช่นนั้นฝ่าบาทจะทรงเป็นทุกข์มาก ฝ่าบาททรงเลือกที่จะรับความเจ็บปวดนั้นแล้วพะยะค่ะ กระหม่อมเพียงทำตามรับสั่งของฝ่าบาทเท่านั้นพะยะค่ะ เสด็จเข้าไปเถอะ จังหวะนั้นพระเอกก็มาพอดี ฝ่าบาทเสด็จแล้ว ฝ่าบาท มีคำถามหนึ่งที่ข้าต้องการจะถามกับเจ้าเพคะฝ่าบาทเจ้าจัดตั้งแท่นบูชาเพื่อสาปแช่งมเหสีจริงหรือเปล่าไม่จริงเพคะฝ่าบาทเพราะหม่อมฉันเป็นมารดาที่โง่เขลาจึงได้ทำเช่นนั้นเพื่อจะให้ลูกยุนหายน่ะเจ้ากล้าเอายุนมาสาบานหรือไม่หม่อมฉันกล้าเอายุนมาสาบานเพคะหม่อมฉันไม่ได้โกหกจริงๆข้าเข้าใจแล้วเช่นนั้นข้อหาที่เจ้าสาปแช่งและริษยานั้นข้าจะจัดการให้เจ้าเองและข้าจะให้เจ้ากลับไปในที่ที่เป็นมารดายุนอีกครั้งเป็นพระมหากรุณาธิคุณเพคะทั้งสองจึงยิ้มให้กันอย่างมีความหวังตัดภาพมาที่แท่นบูชาในตำหนักชเวซอนดังตอนนี้ก็จัดกองกำลังค้นหาหลักฐานโดยมีสนมเชซุกวอนและคิมมันกียืนคุมงานอยู่ฮงซังกุงก็ช่วยค้นหาหลักฐานในที่สุดก็เจอผู้โนริแกชิ้นโปรดของพระมเหสีมินนี่สิ่งนี้แหละนี่เป็นเครื่องประดับที่พระมเหสีทรงโปรดมากเครื่องประดับของพระมเหสีไม่มีขาแล้วมันจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันล่ะแล้วซีรีส์ก็ย้อนภาพให้เห็นว่าเครื่องประดับมันไม่มีขาเดินมาเองแต่ชเวซุกวอนพามันมาด้วยตัวเองสิ่งนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนพอไหมใต้เท้าคิมเราสามารถใช้เรื่องนี้มากำจัดรัชทายาทด้วยได้ไหมต้องเป็นเช่นนั้นได้อย่างแน่นอนยิ้มได้น่าตบมากเลยตัดภาพมาที่ท้องพระโรงเราพบเครื่องประดับของพระมเหสีที่แท่นบูชาพะยะค่ะถึงนางในจะไม่รับสารภาพแต่จากหลักฐานที่แท่นบูชาบวกกับเครื่องประดับของพระมเหสีก็เห็นชัดว่าสาปแช่งและริษยาแล้วพะยะค่ะฝ่าบาทจางฮีบินที่ชั่วร้ายจัดทำแท่นบูชาเพื่อสาปแช่งพระมเหสีและทำการเซ่นไหว้อย่างงมงายนั้นสิ่งนี้ยังเลวร้ายกว่ามารดาของยอนซันกุลที่ถูกปลดในอดีตไม่รู้กี่ร้อยเท่าได้โปรดประทานความตายแก่ฮีบินเพื่อศักดิ์ศรีของราชวงศ์ด้วยเถิดพะยะค่ะฝ่าบาทความตายเหรอเจ้าบอกว่าจะให้ประหารอย่างนั้นเหรอใช่พะยะค่ะฝ่าบาทกลุ่มขุนนางอาวุโสเห็นตรงกันแล้วพะยะค่ะได้โปรดพิจารณาด้วยพะยะค่ะฝ่าบาทโปรดพิจารณาด้วยพะยะค่ะฝ่าบาทได้โปรดประหารจางฮีบินด้วยเถิดพะยะค่ะแน่นอนว่าเราบัณฑิตก็ออกมาประท้วงเรียกร้องให้ประหารนางเอกตัดภาพมาที่พระเอกกับเสด็จอาดงยงเสียงจากด้านนอกก็ดังเข้ามาถึงหูทั้งสองคนโปรดประทานความตายให้จางฮีบินและปลดองค์รัชทายาทด้วยเถิดพะยะค่ะตอนนี้พวกนั้นถึงกับดึงรัชทายาทยุนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วอย่างนั้นเหรอฝ่าบาทตอนนี้พระองค์ต้องทรงเข้มแข็งไว้นะพะยะค่ะตัดภาพมาที่นางเอกที่ตอนนี้ก็มาเยี่ยมออมสังกุงในคุกออมสังกุงพระสนมเสด็จมาทำไมเพคะออมสังกุงเป็นเพราะข้าคนเดียวที่ทำให้เจ้าลำบากน่ะหม่อมฉันไม่เป็นไรคนรับใช้ก็ต้องสละชีวิตเพื่อเจ้านายกันทั้งนั้นข้าขอโทษข้าขอโทษนะอย่ารับสั่งเช่นนั้นหม่อมฉันรู้สึกซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณที่มีต่อครอบครัวของหม่อมฉันจะเป็นพระสนมหรือเป็นพระมเหสีหม่อมฉันก็จะขอรับใช้พระสนมตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลงเพคะน่าสงสารทั้งสองนางนะเพคะตัดภาพมาที่พระเอกที่ตอนนี้ก็นั่งดื่มเหล้าอย่างหนักท่ามกลางเสียงของพวกขุนนางและเหล่าบัณฑิตประท้วงขอให้ประหารนางเอกและปลดรัชทายาทโอรสสนมฮีบินผู้ชั่วร้ายไม่ควรที่จะเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ต่อไปโปรดรักษาความมั่นคงให้กับโชซอนด้วยโปรดพิจารณาด้วยพะยะค่ะฝ่าบาทเรียกร้องกันเข้าไปค่ำมืดไม่รู้จักจะกลับบ้านไว้เฮ้ยฮอนโมพะยะค่ะฝ่าบาทข้าคิดถึงจางอ๊กจองคิดถึงเหลือเกินอ้าวแล้วกระหม่อมจะช่วยอะไรได้เนี่ยก็ไปหาเลยละกันพระเอกมานั่งรอนางเอกทั้งที่ตัวเองก็เมามากยืนยังเซอ๊กจองฝ่าบาททำไมถึงได้ดื่มขนาดนี้ล่ะเพคะมันไม่ดีต่อฝ่าบาทนะพระเอกมองหน้านางเอกแล้วก็นั่งลงจับมือนางเอกมากุมไว้ฝ่าบาท ข้าขออยู่แบบนี้สักพักหนึ่งนะ ครั้งนี้พระเอกนั้นท้อมากแล้ว ถึงได้มาขอนั่งกินลมชมเดือนอยู่แบบนี้ ตัดภาพมาที่ลานสอบสวน ออมสังกุงกับนางในคนเดิมโดนทรมานจนสลบไป ยังสาดน้ำให้ฟื้นขึ้นมาทรมานอีก จนนางในผู้นั้นทนไม่ไหวจึงยอมรับสารภาพ โอ๊ยข้ายอมสารภาพแล้ว หยุดก่อน เจ้าจะยอมสารภาพเรื่องการสาปแช่งอย่างนั้นเหรอ ใช่ ข้ายอมสารภาพแล้ว เจ้าจะสารภาพอะไร ยังไงเขาก็ต้องเอาคำตอบที่ต้องการ ข้าอยากให้มันจบ ไม่อยากถูกทรมานแล้ว เจ้ากล้าใส่ร้ายพระสนมฮีบินได้ยังไง หุบปากไปซะ งั้นก็รีบๆสารภาพมา นั่นเป็นพิธีสาปแช่งที่พระสนมฮีบินทำการสาปแช่งพระมเหสีจริงๆค่ะ ไม่ ไม่จริง ออมสังกุงปฏิเสธ <laughs> คิมมันกีหัวเราะเพราะได้คำตอบที่ต้องการแล้ว ตัดภาพมาที่พระเอกที่ตอนนี้ก็ส่างเมาแล้ว แต่ก็ยังต้องกลุ้มเช่นเดิม พยายามวิเคราะห์คดีนางเอกสาปแช่งมเหสีมิน แท่นบูชา หลักฐาน และก็คำรับสารภาพ เฮ้ยกูท้อเว้ย ตัดภาพมาที่นางเอกที่ตอนนี้ก็คิดวิเคราะห์ความน่าจะเป็น สงสารพระเอกที่ต้องมาถูกกดดัน เสียงในความคิดของนางเอกก็ดังขึ้น ข้อกล่าวหาที่เจ้าสาปแช่งและลิษยานั้นข้าจะจัดการให้เอง และข้าจะให้เจ้ากลับไปเป็นมารดาของยุนอีกครั้ง ฝ่าบาทรับสั่งว่าการทำพลาดซ้ำๆจะกลายเป็นความผิด หม่อมฉันพยายามจะไม่ทำผิด แต่ก็รู้สึกราวกับว่ากำลังตกลงไปในหลุมที่ลึกจนสุดที่จะยัง อ๊กจอง ฮะ หม่อมฉันจะพยายามเป็นมารดาที่ไม่มีข้อด่างพร้อยให้ยุนเพคะ ข้าพยายามอย่างมากที่จะไม่ปล่อยมือคู่นี้ไป พวกเจ้ากล้าทำกับมารดาของแผ่นดินแบบนี้ได้ยังไงกัน ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าข้าจะไม่มีวันปล่อยมือของเจ้าไปเด็ดขาด เราไม่เคยเจอกันมาก่อนจริงๆหรอ งั้นก็ดูให้ดีนะ ว่าฟ้านั้นจะโน้มลงมาหาเจ้าเอง เจ้าอยู่กับข้าอีกสักพักหนึ่งได้หรือเปล่า ที่ข้าต้องทำการเปลี่ยนขั้วอำนาจนั้น ก็เพื่อรักษาพระราชอำนาจ เจ้ารู้สึกว่าคนอย่างข้าน่ากลัวหรอ ไม่น่ากลัวเพคะ แต่ว่าน่าสงสาร ตอนหม่อมฉันยืนกรานไม่รับฝ่าบาทเข้ามาในหัวใจ อันที่จริงแล้วเป็นช่วงที่หม่อมฉันหวาดกลัวมาก กลัวว่าฝ่าบาทจะไม่เดินมาหาหม่อมฉัน จบการมโนแต่เพียงเท่านี้ ตัดภาพมาที่ตำหนักใหญ่ นางเอกมาเข้าเฝ้าพระเอก ฝ่าบาท หม่อมฉันมาเพื่อขอทูลถามบางอย่างเพคะ ถามอะไรหรอ ฝ่าบาทจะปกป้องยุนจนถึงที่สุด รัชทายาทจะได้ขึ้นครองราชย์และเป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมเพคะ นี่เป็นเหตุผลเดียวที่ข้ายังยืนหยัดอยู่ตรงนี้ แค่นั้นพอแล้วเพคะ โปรดรับสั่งให้หม่อมฉันปลิดชีพตัวเองเถอะเพคะ อ๊กจอง พระเอกตกใจในคำพูดนางเอก หม่อมฉันไม่อยากเห็นฝ่าบาทต้องทุกข์ใจ หม่อมฉันไม่อยากเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกยุนต้องตกอยู่ในอันตราย ดังนั้นฝ่าบาทได้โปรดมีราชโองการให้หม่อมฉันปลิดชีพตัวเองเถอะเพคะ ตัดภาพมาที่ห้องทรงงาน แม้จะถูกบีบจนหมดสิ้นหนทาง ไม่ให้คนเดินไป ถึงไร้หนทางข้าก็จะเป็นผู้ถากทาง แต่ว่าข้าจะเปิดเส้นทางสายใหม่ให้จางอ๊กจองเอง ณ ท้องพระโรงในเช้าวันใหม่ ข้าจะตัดสินคดีตั้งแท่นบูชาของจางฮีบินที่ตำหนักในชเวซอนดัง จงปฏิบัติตามอย่าให้ผิดพลาดพะยะค่ะฝ่าบาท หลังการสอบสวนที่ยาวนาน ความผิดในการสาปแช่ง และการจัดตั้งแท่นบูชาของสนมฮีบิน ก็ปรากฏเป็นความจริง เรื่องนี้นับเป็นความผิดที่ร้ายแรงที่สั่นคลอนราชสำนัก ดังนั้นหากรัชทายาทได้ครองบัลลังก์ก็ไม่อาจจะรับรองได้ว่าเขาจะไม่เป็นทรราช เหมือนกับสมัยสนมยุน วันนี้เดือน10ปีซันชาง ความผิดของสนมฮีบินที่ได้สาปแช่งและริษยาพระมเหสีอินฮอน สั่งให้นางปลิดชีพตัวเอง ฮะฮะฮะคุณนางตกใจ และก่อนจะปลิดชีพนั้นให้ทำการเซ่นไหว้พระมเหสี 49 ครั้ง เพื่อทบทวนและสำนึกในความผิดครั้งนี้ แต่ว่าฝ่าบาทอะไร เรื่องจางฮีบินสำนึกผิดและปลิดชีพตัวเองนั้น มันก็สมควรแล้ว แต่ก็ยังมีเรื่องของรัชทายาทที่จะต้องพิจารณาว่าสมควรจะให้เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์หรือไม่นะพะยะค่ะ ฝ่าบาทจะยอมให้โอรสของนักโทษขึ้นครองบัลลังก์ได้อย่างนั้นหรอ เพราะขุนนางกับราษฎรต่างก็ห่วงเรื่องนี้ทั้งนั้นนะ ตอนนี้พวกท่านได้คืบจะเอาศอก มันจะเกินไปแล้วนะ ข้าตัดสินใจปล่อยมือฮีบินไป เท่ากับจะรักษาตำแหน่งรัชทายาทเอาไว้ หากมีใครกล้ามีเห็นเป็นอื่น ข้าจะประหารมันไปด้วย ข้าสั่งให้ฮีบินที่ข้ารัก ให้มารดารัชทายาทปลิดชีพตัวเองไปแล้ว คิดว่าจะมีใครที่ข้าไม่กล้าฆ่าอีก อุ้ยน่ากลัว จงอยู่แต่ในหน้าที่ของตัวเองเถอะ เฮ้ออารมณ์เสียเว้ย ตัดภาพมาที่นางเอกที่ตอนนี้ชเวซุกวอนก็เสด็จมาเยาะเย้ยถึงตำหนัก หม่อมฉันไม่ทราบว่าจะปลอบพระสนมยังไงดี ตำแหน่งของข้าเจ้าลองปีนขึ้นไปให้ถึงให้ได้เถอะนะ แต่วังหลวงโชซอนนั้นน่ากลัวยิ่งนัก ไม่ว่าเจ้าจะดิ้นรนหรือว่าพยายามสักแค่ไหนก็ตาม มันก็มีขีดจำกัด ขีดจำกัดหรอ สุกวอน เจ้าอาจคิดว่าเจ้าควบคุมพวกเขา แต่ความจริงคือ พวกเขากำลังหลอกใช้เจ้าอยู่ พวกเขาเห็นเจ้าเป็นเพียงสนมชนชั้นต่ำ ประเทศอย่างโชซอนนั้น คนอย่างเราที่เกิดมาเป็นชนชั้นต่ำอาจจะมาเป็นพระสนมได้ แต่จะไม่มีทางมอบตำแหน่งพระมเหสีให้กับคนอย่างเราแน่ แต่ข้ามาคิดได้ก็ตอนที่มันสายไปซะแล้ว หากเจ้าโลภและปรารถนาเกินตัว เจ้าก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนให้มันเหมือนกับเพศภัยที่ข้าเจอตอนนี้ หม่อมฉันไม่มีทางเป็นเช่นนั้นแน่เพคะ หม่อมฉันจะทำตามที่พระสนมทำและขึ้นเป็นพระมเหสีให้ได้เพคะ แต่หม่อมฉันจะไม่มีทางตกลงมาแบบนี้แน่ ไม่มีทางหรอ โลกนี้ไม่มีคำขอแบบนั้นหรอก ชีวิตคนเรามันยากจะคาดเดา อย่าทรงตัดพ้อหม่อมฉันเลยนะเพคะ ที่หม่อมฉันทำไปทั้งหมดก็เพื่อความอยู่รอด เจ้ายิ่งดิ้นรนมากเท่าไหร่ ก็เท่ากับยิ่งขุดหลุมลึกเพื่อฝังตัวเองมากขึ้นเท่านั้น วันหนึ่งมันจะทำให้เจ้าต้องเจ็บปวดอย่างถึงที่สุด ถึงตอนนั้นความผิดที่เจ้าได้ก่อไว้ จะกลับมาทวงผลกับเจ้าอย่างแน่นอน เชซุกวอนอมยิ้มและถามว่าหม่อมฉันทำอะไรผิดหรือเพคะ ถึงแม้คนอื่นจะไม่รู้ แต่เจ้ากับข้าย่อมรู้ดี เชซุกวอนไม่พอใจ ชักสีหน้าจึงสะบัดตูดเดินหนีไปทันที พระสนมนายหญิงยุนขอเข้าเฝ้าเพคะ ท่านแม่ ลูกยุน ลูกยุนมาแล้วเหรอ นางเอกดีใจได้เจอลูกน้อย พระสนมไม่ว่าจะยากเย็นเพียงใด ต้องทรงอดทนไว้นะเพคะ ท่านแม่ หม่อมฉันอยากเซ่นไหว้ 49 ครั้งกับพระสนม ทูลขอต่อฝ่าบาทได้ไหมเพคะ ว่าให้หม่อมฉันไปพร้อมพระสนม คนจะตายคงประทานให้ ข้าจะทูลขอฝ่าบาทเอง ข้าเองก็อยากให้ท่านแม่ไปกับข้าเหมือนกัน พระสนม หม่อมฉันช่างโง่เขลานัก หม่อมฉันเป็นคนก่อเรื่องเอง หม่อมฉันคือคนบาป เป็นเพราะหม่อมฉันเพคะ อย่าพูดเช่นนั้นเลย ท่านเตือนข้าแล้วว่าให้ระวังนะ แต่ข้ากลับประมาทไปเอง อีกอย่างหนึ่งโรคฝีดาษของลูกยุนก็หายดีแล้วนะคะ พระสนมเพคะสองแม่ลูกกอดกันร้องไห้อย่างน่าสงสารตัดภาพมาที่องค์ชายดงยุงที่ตอนนี้รีบร้อนมาหาพระเอกฝ่าบาทมีรับสั่งให้พระสนมฮีบินปลิดชีพตัวเองหรอพะยะค่ะพระเอกจึงได้สั่งให้นางในออกไปก่อนออกไปให้หมดนิ่งยังนิ่งข้าบอกให้ออกไปไงเหล่านางในจึงได้ออกไป องค์ชายดงยุงก็จัดเลยสิจ๊ะรออะไรโปรดถอนรับสั่งเถอะฝ่าบาทก็ไม่ประสงค์เช่นนั้นนี่มันสำคัญด้วยหรอว่าข้าต้องการหรือไม่ต้องการน่ะข้าตัดสินใจในฐานะของพระราชาฝ่าบาทที่ผ่านมานั้นฝ่าบาทจะยอมละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อบรรลุเป้าหมายเป็นพระราชาที่เย็นชาแต่สิ่งหนึ่งที่ทรงยกเว้นก็คือพระสนมฮีบินไม่ใช่หรอองค์ชายดงยุงพระเอกเสียงเข้มคนที่ฝ่าบาททรงรักมารดาของรัชทายาทพระองค์ทรงรับสั่งให้พระสนมปลิดชีพตัวเองได้ยังไงถึงท่านจะเป็นเสด็จอาของข้าแต่ถ้ายังมายั่วโมโหข้าอีกข้าก็จะไม่ละเว้นท่านเช่นกันองค์ชายดงยุงนั่งคุกเข่าลงแล้วทูลต่อไปว่าที่กราบทูลก็เพื่อฝ่าบาทกระหม่อมทราบดีว่าหากพระสนมถึงแก่ความตายก็ไม่ต่างกับแทงพระทัยของฝ่าบาทโปรดอย่าทรงผิดพลาดด้วยการให้พระสนมต้องตายไปและทำร้ายดวงวิญญาณพระองค์เองเลยนะพะยะค่ะฝ่าบาท พระเอกน้ำตาไหลแต่ก็ยังฝืนแสดงสิ่งที่ตรงกันข้าม ท่านจะมารับรู้เรื่องอะไรของข้าด้วยเล่านางเป็นผู้หญิงของข้าเป็นสนมของข้าข้าจะจัดการกับเรื่องนี้ของข้าเองเพราะกระหม่อมทราบดีว่าหากให้นางจบชีวิตฝ่าบาทอาจไม่ถูกกดดันไปอีกหลายวันแต่ว่าทุกวันจากนี้ไปอีกนับ10 ปีฝ่าบาทจะทรงทุกข์ทรมานราวกับพระทัยแหลกสลายเพราะฉะนั้นได้โปรดถอนรับสั่งด้วยเถิดพะยะค่ะฝ่าบาทถอนรับสั่งที่จะประหารนางด้วย เพื่อตัวของฝ่าบาทเองและเพื่อคนที่ยอมมอบความรักให้ฝ่าบาทจนหมดหัวใจโดยไม่เคยหวังสิ่งใดตอบแทนเป็นเพียงคนเดียวที่เป็นผู้หญิงของฝ่าบาทอย่างแท้จริงนางบอกว่าต้องการจะตายเพื่อข้านางบอกข้าอย่างนั้นอ้าวจบกันน้ำตาลูกผู้ชายก็ไหลออกมาองค์ชายดงยงเบิดคำสิว่าวตัดภาพมาที่จีซูที่ตอนนี้ก็ตีโพยตีพายพระราชาไม่ใช่คนหรือยังไงรับสั่งให้คนที่ทรงรักและมารดาของโอรสตายได้ยังไงกันเพราะว่าปัญหามันหนักหนายิ่งนักถ้าหากว่าไม่ทำเช่นนี้รัชทายาทอาจไม่ได้ขึ้นครองราชย์นะคะเตรียมตัวเงินเป็น3 เท่าของที่ข้าสั่งเอาไว้ไม่สิเตรียมเอาไว้5 เท่าเลยไม่สิมันอาจจะยังไม่พอเพิ่มมันเป็น10 เท่าแล้วเรียกตัวคิมมันกีมาที่นี่เดี๋ยวนี้คิมมันกีก็ได้มาพบจีซูตามหมายเรียกเขายื่นซองตั๋วแลกเงินให้คิมมันกีอะไรเหรอมันคือตั๋วแลกเงินเพื่ออะไร เงินจำนวนนั่นน่ะท่านสามารถครอบครองตลาดในฮันยางได้ทั้งหมดนะทำไมจึงให้ค่ามากมายเช่นนี้ล่ะเพื่อแสดงความขอบคุณที่สามารถล้มหลานสาวจางฮุนที่เป็นศัตรูของข้าได้ <laughs> อันที่จริงแล้วถ้าจะบอกว่าทำเพื่อท่านต้องบอกว่าเพื่ออนาคต <laughs> คิมมันกีหัวเราะ แต่เกิดเป็นผู้ชายทุกคนต่างก็มีความฝันด้วยกันทั้งนั้นข้าอยากจะครอบครองผู้หญิงของพระราชาคิมมันกีหน้าตึงเอียงคอถามว่าอะไรนะข้าต้องการตัวของจางอ๊กจองนำตัวของนางมาให้ข้าพระราชารับสั่งให้ประหารแล้วก็แค่ขับไล่หลังจากปลดจากตำแหน่งก็ได้ <laughs> ช่างเป็นพ่อค้าที่โง่เขลาซะจริงๆนี่ท่านยังไม่รู้จักโชซอนดีหรอแม้เป็นนางในที่ไม่ได้ถวายตัวการรอบพบปะก็ต้องถูกลงโทษนี่แหละโชซอน ต่อให้นางถูกขับไล่ออกไป แต่ท่านกล้าต้องการผู้หญิงที่มีโอรสให้ฝ่าบาทได้ยังไง โง่เขลาและหน้าไม่อายที่สุด คิมมันกีฉีกตั๋วเงินแล้วก็ปาใส่หน้าจีซูด้วยความโมโห นางจางนั่นน่ะมีความสัมพันธ์กับฝ่าบาทตั้งแต่มเหสีอินคองยังอยู่ เป็นคนที่ทำให้มเหสีอินคองต้องตรอมใจจนสิ้นพระชน คิดว่าข้าจะยอมเอาความแค้นของมเหสีไปแลกกับร้านค้าไม่กี่แห่งนี่หรือไง <laughs> ท่านอย่าฝันไปหน่อยเลย แล้วก็รีบไสหัวไปจากโชซอนได้แล้ว ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ คิมมันกีตบโต๊ะแล้วก็ลุกเดินหนีออกไป จีซูพลาดแล้วที่มาคบคนอย่างคุณนางตะวันตกพวกนี้ ตัดภาพมาที่วังหลวงณห้องประชุมขุนนางฝ่าบาททรงรับคำร้องเราง่ายดายไปหน่อยนะ คิดว่าพระองค์โปรดปรานนางขนาดนั้น น่าจะคัดค้านเรานานกว่านี้ ค่ะ มั่นใจที่ฝ่าบาทไม่อาจจะคัดค้านนานกว่านี้ เพราะเกรงว่ารัชทายาทจะต้องเสี่ยงไปด้วย ที่ผ่านมาเพื่อรักษาพระราชอำนาจฝ่าบาทก็โหดร้ายและเย็นชามาตลอด ถึงยังทอดทิ้งจางฮีบินมาได้ ไม่หรอก ข้าคิดว่ามันจะต้องมีความในฝ่าบาทจะต้องมีแผนอื่นอยู่เบื้องหลังแน่ ทางด้านนางเอกก็กำลังจะเสด็จออกไปสำนึกผิด โจฮันมูแจ้งว่ากระหม่อมก็จะไปทำพิธีกับพระสนมด้วยพะยะค่ะ สนมฮีบินประทับในเกี้ยวขาว ภาพจึงตัดมาที่พระเอก ที่ตอนนี้หยางกุลรีบมาแจ้งว่าฝ่าบาทเกี้ยวของพระสนมฮีบินออกไปแล้วพะยะค่ะ ทีแรกว่าจะไม่ไป แต่หัวใจมันเรียกร้อง ทางด้านนางเอกที่ตอนนี้ขบวนเสด็จก็กำลังเคลื่อนออกจากวัง พระเอกวิ่งมาหาด้วยความรักและอาลัย เสียงหัวใจที่ทั้งสองโหยหากันและกัน แค่เห็นหน้าเพียงสักนาทีก็ยังดี พระเอกวิ่งมาดักได้ทัน นางเอกยิ้มเรียกฝ่าบาท พระเอกบอกว่า ช่วงนี้ข้าแทบจะไม่ได้เจอเจ้าเลยฝ่าบาท ในวังหลวงแห่งนี้ข้าไม่อาจจะปกป้องเจ้าจนถึงที่สุดได้ จงอย่าอภัยให้ข้า ในที่สุดข้าก็จะต้องปล่อยมือจากเจ้า ไม่เลยเพคะ เพียงเท่านี้ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วเพคะ พระเอกทำท่าจะก้าวขาไปหานางเอก แต่ก็เปลี่ยนใจเดินหันหลังกลับไปด้วยน้ำตา น่าสงสารพระเอกมากๆเลยแล้วซีรีส์ก็ย้อนให้เราเห็นว่าพระเอกหาทางช่วยนางเอกสุดกำลัง พระเอกมาพบจีซูนี่เองลางสังหรณ์ข้าไม่ผิดเลยจริงๆ ข้าก็เลยส่งคนไปสืบเรื่องของท่าน สายตาที่ท่านมองอ๊กจองตอนที่ท่านเข้าไปเจอในวังหลวงนั้น ข้าสัมผัสได้ถึงความรู้สึกบางอย่างที่ผู้ชายเท่านั้นถึงจะเห็นได้ นึกถึงความชั่วร้ายที่ท่านสร้างให้กับอ๊กจอง ต่อให้ฉีกท่านเป็นชิ้นๆ และโยนใส่กองไฟก็ไม่หายแค้นหรอก แต่ตอนนี้ท่านกลับเป็นคนเดียวที่จะช่วยเหลืออ๊กจองได้ รับสั่งให้อ๊กจองปลิดชีพตัวเองแล้ว แต่ตอนนี้กลับจะช่วยนางหรอ ข้าจะไม่ยอมส่งอ๊กจองให้กับพวกที่วันๆเอาแต่คิดร้ายต่อนางแน่ ไม่สู้ให้นางได้หนีไปซะอย่างที่ไม่มีใครรู้เห็น เช่นนั้นฝ่าบาทคิดจะ ข้าเคยคิดแม้กระทั่งจะสละราชบัลลังก์ซะ แต่ข้ามีหน้าที่ที่ข้าจำเป็นจะต้องทำอีก ท่านจงพาอ๊กจองหนีไปให้ไกลที่สุด ส่วนเรื่องแผนการข้าจะให้ฮอนมูติดต่อกับท่านอีกที จบไปหนึ่งเคส เคสต่อไปนายหญิงยุน ฝ่าบาท หม่อมฉันเป็นคนโง่เขลาทำให้พระสนมฮีบินต้องมาเดือดร้อน หม่อมฉันห่วงอาการป่วยของรัชทายาทจึงได้แนะนำพระสนมให้ทำพิธีเซ่นไหว้ บอกว่ามันเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยรัชทายาทได้ ความผิดของพระสนมมีเพียงแค่การเซ่นไหว้เพื่อรักษาฝีดาษเพื่อรัชทายาทข้ารู้ดี แต่ว่าโลกนี้ไม่มีใครยอมรับความจริงเรื่องอ๊กจองหรอก จางยุน ข้ามีเรื่องที่อยากจะขอร้องให้ท่านทำเพื่ออ๊กจอง เพคะฝ่าบาท ข้าอยากให้ท่านเป็นคนพาอ๊กจองไปทำพิธีสำนึกผิดต่อพระมเหสี เป็นอันว่าเข้าใจ ภาพตัดกลับมาที่พระเอกนางเอก ที่ตอนนี้ร้องไห้น้ำตาแทบจะเป็นสายเลือด ตัดภาพไปที่วัดด่วนเลย ตอนนี้นางเอกกับแม่ก็ทำการสำนึกผิดต่อพระมเหสี 49 ครั้งในวัด เสร็จแล้วนางเอกก็นั่งซึมๆ คงจะทำใจและปล่อยวาง แต่จังหวะนั้นก็มีบุคคลปริศนาเดินเข้ามาใช้ยาสลบโปะจมูกนางเอกจนสลบไป ตัดภาพมาที่โจฮอนมูชี้ดาบไปที่คอจีซูแล้วบอกว่าฝ่าบาทรับสั่งว่าเจ้าจะต้องช่วยชีวิตจางอ๊กจองไว้ให้ได้ เก็บดาบเถอะเดี๋ยวผีผลัก แล้วจีซูจึงได้หันมาพูดกับแม่โปรดถนอมตัวด้วย ทันทีที่ข้าไปถึงต้าชิงข้าจะส่งคนมารับท่านไป ค่ะ แล้วแม่นางเอกก็ใช้มือจับที่เกี้ยว ได้โปรดช่วยดูแลพระสนมฮีบินด้วย ไปได้ จีซูสั่งสมุนออกเดินทาง ทางด้านแม่นางเอกก็นั่งเกี้ยวกับวังแทน เพื่อจะได้ไม่มีใครสงสัย กว่าจะถึงวังหลวงก็มืดค่ำพอดี ขณะนั้นฮงสังกุงก็แอบดูเกี้ยวนางเอกที่ด้านใน คือนายหญิงยุนที่ตอนนี้ร้องไห้อาลัยถึงบุตรสาว อกจองเจ้าจะต้องมีชีวิตรอดต่อไป ตัดภาพมาที่สนมเชยสกวอนที่ตอนนี้ก็กำลังดินเนอร์ชิวๆ นางจางกลับมาที่วังแล้ว เนื้อนี่รสชาติอร่อยจริงๆเลยทำมาให้ข้าบ่อยๆด้วย อ้าวเพคะ พระสนม นางจะกลับมาทำไม ถ้าเป็นข้าก็คงหนีไปแล้ว ตัดภาพมาที่องค์ชายดงยง ที่รีบร้อนมาที่ตำหนักชเวซอนดัง เตรียมการเรียบร้อยแล้วเพคะ แล้วองค์ชายดงยงก็วิ่งขึ้นไปเช็คในตำหนักชเวซอนดัง ว่างเปล่า โจฮอนมูตามขึ้นมา องค์ชายดงยงไม่รอช้า พระสนมฮีบินล่ะ พระสนมฮีบินอยู่ที่ไหน ฮะ ฮอนมูลีลาในการตอบ องค์ชายใจร้อน ฮอนมูดักทางเอาไว้ แล้วบอกว่าฝ่าบาททรงส่งพระสนมไปที่อื่นแล้ว ยังไม่มั่นใจ โผล่มาหาฝ่าบาทน่าจะชัวร์กว่า ฝ่าบาททำไมถึงทำเช่นนั้น ข้าทำอะไรเหรอ กระหม่อมเพิ่งมาจากชเวซอนดัง ฝ่าบาททรงทำเช่นนี้ตั้งแต่รับสั่งให้อกจองปลิดชีพตัวเองแล้วใช่ไหมพะยะค่ะ ข้าจะทนเห็นความตายของอกจองของข้าได้ยังไงกันเล่า ข้าได้สาบานแล้วว่าจะไม่มีวันปล่อยมือจางอ๊กจองไป ถ้าเป็นอย่างนั้นจะเป็นยังไงต่อไปพะยะค่ะ ข้าก็ต้องรับมือกับการโจมตีของเหล่าขุนนางพวกนั้นยังไงล่ะ และถ้าในด้านหลักการทำให้ข้าไม่มีทางถอยอย่างร้ายที่สุด ข้าก็อาจจะต้องสละราชบัลลังก์ไปซะ ฮะ ฝ่าบาท โชคชะตาของข้าเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนะ การส่งคนรักไปให้ศัตรูคือทางที่ดีที่สุดของข้าแล้ว นี่ฝ่าบาททรงหมายถึงตัดภาพไปเลย นางเอกก็รู้สึกตัวตื่น ฮะ ท่านพี่จีซู ในที่สุดเจ้าก็ตื่นแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้น พวกเราอยู่ที่ไหน ทั้งหมดเนี่ยเป็นรับสั่งของฝ่าบาท รับสั่งของฝ่าบาทเหรอ แล้วซีรีส์ก็ย้อนให้เราเห็นตอนที่พระเอกไปเจรจากับจีซู ข้าจะไม่มีวันส่งอกจองให้กับพวกที่วันๆเอาแต่คิดร้ายต่อนางเป็นแน่ ไม่สู้ให้นางได้หนีไปซะอย่างที่ไม่มีใครรู้เห็น ตัดภาพกลับมาที่นางเอกที่ตอนนี้ก็นั่งคิดพิจารณาถึงแผนการของพระเอกที่ไม่คิดจะปล่อยมือนางไป ช่วงนี้ข้าแทบจะไม่ได้เจอกับเจ้าเลย ในวังหลวงแห่งนี้ข้าไม่อาจจะปกป้องเจ้าจนถึงที่สุดได้ จงอย่าอภัยให้ข้า แล้วน้ำตาก็ไหลชั่วอึดใจเดียว นางเอกก็วิ่งออกไปหาจีซู เรือจากต้าชิงเพิ่งจะมาถึง ถ้าหากเรารีบไปตอนนี้จะลงเรือได้ทันเวลา ข้าจะต้องกลับไปที่วังหลวงได้โปรดพาข้ากลับไปด้วยอ๊กจองข้าไม่อาจสร้างปัญหาให้ฝ่าบาทได้อีกรับสั่งประทานความตายให้เป็นราชโองการที่มาจากพระราชาไม่อาจให้ฝ่าบาทฝ่าฝืนคำสั่งของฝ่าบาทเองฝ่าบาทไม่ทรงต้องการสิ่งใดนอกจากชีวิตของเจ้านะเพื่อฝ่าบาทและเพื่อลูกยุนของข้าข้าไม่อยากเป็นผู้หญิงและแม่ที่ไร้ยางอายจางอ๊กจองเวลานี้ข้าต้องปกป้องพวกเขาฝ่าบาทได้ปกป้องข้ามาตลอดแต่ว่าตอนนี้ข้าต้องปกป้องฝ่าบาทในฐานะพระราชาและปกป้องยุนในฐานะรัชทายาทและด้วยเหตุผลนี้ข้าจำเป็นต้องกลับไปฝ่าบาททรงยอมรับผลทุกอย่างแล้วนี่เจ้าอย่าทำให้มันเสียเปล่าเลยที่ตายของข้าคือข้างกายฝ่าบาทและวังหลวงข้าจางอ๊กจองมีชีวิตอยู่ก็เพื่อสิ่งนั้นดังนั้นท่านพี่จีซูได้โปรดส่งข้ากลับไปหาฝ่าบาทด้วยนะขอร้องเถอะนะอ๊กจองท่านพี่โปรดพาข้ากลับไปทีพาข้าไปยังสถานที่ที่ฝ่าบาทประทับอยู่จางอ๊กจองท่านพี่ได้โปรดส่งข้าไปทีให้ข้าได้กลับไปหาฝ่าบาทข้าจะได้ปกป้องไว้ซึ่งความรักที่ข้ามีต่อฝ่าบาทตกลงข้าจะช่วยเจ้าจะช่วยปกป้องความรักของเจ้าแล้วก็ปกป้องความรักของข้าด้วยทั้งสองยิ้มให้กัน ตัดภาพมาที่ห้องประชุมขุนนางข่าวลือที่ว่าจางฮีบินไม่อยู่วังคืออะไรฮะ มีข่าวลือไปทั่วว่าจางฮีบินหายไปฝ่าบาทคงลอบส่งตัวนางออกไปเมื่อคืนนี้แน่ๆเลยพวกเจ้าพูดเรื่องเหลวไหลอะไรกันจางฮีบินต้องโทษต้องดื่มยาพิษปลิดชีพตนเองแล้วจะหายตัวไปได้ยังไงแล้วถ้าหากเป็นเช่นนั้นเล่าหากฝ่าบาททรงฝ่าฝืนต่อคำสั่งตัวเองเช่นนั้นฝ่าบาทก็จะต้องจ่ายค่าตอบแทนรีบไปหาความจริงที่ชเวซอนดังเดียวนี้ตัดภาพมาที่สำนักหมอหลวงที่นี่ก็เตรียมยาพิษที่จะประทานให้นางเอกองค์ชายดงยงมาแอบดูไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีที่จางอ๊กจองหนีไปแต่ฝ่าบาทกลับต้องแบกรับปัญหาแล้วทีมหมอหลวงจึงได้นำยาพิษนั้นไปที่ชเวซอนดังขณะเดียวกันนางเอกก็เดินทางกลับเข้าสู่วังหลวงได้ทันเวลาจีซูพามาส่งถึงที่ทางด้านพระเอกที่ตอนนี้ก็นั่งอ่านตำราที่ห้องส่งงานโจฮอนมูจึงเข้ามาเพื่อจะแจ้งข่าวฝ่าบาทได้แค่นั้นไม่ทันจะได้บอกอะไรพระเอกก็พูดสวนขึ้นมาทันทีว่าพวกขุนนางใหญ่ยื่นฎีกาให้ข้าสละราชบัลลังก์ใช่ไหมพระสนมฮีบินเสด็จกลับมาพะยะค่ะ ฮีบินกลับมาอย่างนั้นเหรอโปรดประหารกระหม่อมด้วยเถิดพะยะค่ะกระหม่อมให้จีซูรับตัวพระสนมไปแล้วจริงๆแต่ว่าพระสนมกลับเสด็จกลับมานี่นางจะกลับมาทำไมกันเนี่ยตัดภาพมาที่นางเอกที่ตอนนี้ก็กำลังนั่งกอดลาลูกน้อยเป็นครั้งสุดท้ายในตำหนักชเวซอนดังทางด้านขุนนางอาวุโสก็เฮโลกันมาเพื่อจะดูว่าสนมฮีบินไม่ได้อยู่ในวังจริงหรือไม่ทุกคนยืนรอพระสนมฮีบินที่หน้าพระตำหนักจางฮีบินรับพระบัญชาของฝ่าบาทเงียบเว้ยขุนนางใจคอไม่ดีแต่ไม่กี่อึดใจนางเอกก็เดินออกมาสีหน้าเรียบเฉยองค์ชายดงยุงวิ่ง4 คูณ 100มาถึงพอดีก็ตกใจนางเอกก้าวลงมารับพระบัญชาอย่างช้าๆช่วงนี้เป็นวินาทีบีบหัวใจ นางเอกนั่งลงรอดื่มยาพิษพระเอกยังคงนั่งเครียดอยู่ที่ห้องส่งงานหมอหลวงให้สัญญาณยกถ้วยยาเสิร์ฟให้นางเอกได้แล้วคนยกยังสั่นองค์ชายดงยุงเสนอตัวยกเสิร์ฟให้เองข้าเองให้ข้านำไปให้เององค์ชายดงยุงยกเสิร์ฟด้วยตัวเองน้ำตาคลอนางเอกยิ้มให้นางมาก็เพื่อปกป้องสามีและลูกที่เป็นพระราชาและรัชทายาทยิ้มนี้ขององค์ชายดงยุงเข้าใจความจำเป็นที่นางเอกต้องปกป้องพระเอกและรัชทายาทยุนน้อมรับยาพิษจากพระราชานางเอกยกซดเข้าไปราวกับดื่มน้ำมะตูมคิมมันกียิ้มสะใจพระเอกวิ่งมาถึงก็ตะลึงจึ้งไปหลายวิพระเอกจึงวิ่งเข้ามาประคองร่างนางเอกไว้ในอ้อมแขนจางอ๊กจองข้าส่งเจ้าไปแล้วเจ้ากลับมาทำไมเจ้าไม่ควรกลับมาเลยหม่อมฉันจะไม่กลับมาอยู่เคียงข้างฝ่าบาทได้ยังไง แค่ได้ตายในอ้อมแขนของฝ่าบาทหม่อมฉันก็มีความสุขแล้ว เพราะจางอ๊กจองได้รักฝ่าบาทด้วยชีวิต หม่อมฉันจึงกลับมาเพื่อปกป้องความรักนั้นเพคะ อ๊กจองข้ารักเจ้า พระเอกร้องไห้โดยไม่อายข้าราชบริพารเลยสักนิด บอกรักหญิงอันเป็นที่รักเป็นครั้งสุดท้าย หลายคนเสียใจน้ำตาลูกผู้ชายต้องร้องไห้ต่อจางฮีบิน ตัดภาพมาที่ตำหนักชเวซอนดัง พระเอกก็มาที่นี่ด้วยรักและอาลัย สิ่งที่สามารถปกป้องความรักได้ก็คือความรักนั่นเอง ความรักที่แสนงดงามราวกับพลุของจางอ๊กจอง นับจากวันนี้ไปจะไม่มีใครที่คอยเช็ดน้ำตาให้หลีซุนผู้โดดเดี่ยวคนนี้อีกต่อไปแล้ว คนรักคนเดียวของพระราชาหลีซุน จางอ๊กจองไม่อยู่บนโลกนี้อีกแล้ว จบบริบูรณ์ มีซีรีส์เรื่องไหนน่าดู แนะนำใต้คลิป